นิทานเรื่องการผจญภัยของเจ้ากระต่ายน้อยไนท์ ในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยสีสันสดใส มีเจ้ากระต่ายน้อยชื่อไนท์ที่มีขนสีฟ้าสดใส เขาชอบกระโดดเล่นอย่างสนุกสนาน แต่เขารู้สึกว่าเขาต่างจากกระต่ายตัวอื่นๆ ที่มีขนสีขาวและส้ม เขาจึงเริ่มออกเดินทางเพื่อค้นหาความเป็นตัวของตัวเอง ไนท์ได้พบกับนกชื่อเจนที่มีขนสีม่วง เธอบอกว่าเธอก็รู้สึกต่างเพราะไม่เหมือนนกอื่นๆ ที่มีสีเหลืองและเขียวและชวนไนท์ให้ไปสำรวจโลกกว้างด้วยกัน ป่าใหญ่มีเรื่องราวมากมายรอพวกเขาอยู่ พวกเขาเดินทางถึงทะเลสาบแห่งหนึ่งที่มีน้ำใสแจ๋ว ที่นั่นพวกเขาเห็นปลาสีสันสดใสหลายชนิด และปลาบอกว่าเขาก็ไม่เหมือนปลาชนิดอื่นๆ ที่มีสีทองและเงิน แต่เขาก็ภูมิใจในสีของตัวเองเหมือนกัน ไนท์และเจนตัดสินใจที่จะช่วยเจ้าปลาน้อย ให้ค้นหาสถานที่ที่เขาจะสามารถแสดงความสามารถของเขาได้ พวกเขาเริ่มวางแผนจัดงานแสดงที่ใหญ่ที่สุดในป่า และขอให้เพื่อนๆมาช่วยกัน เมื่อถึงวันแสดงทุกคนในป่ามารวมตัวกันอย่างคับคั่ง และไนท์รู้สึกตื่นเต้นมาก เขาได้แสดงการกระโดดที่เหนือชั้น และเจนก็บินอย่างสวยงาม ส่วนเจ้าปลาน้อยโชว์ทักษะการว่ายน้ำที่น่าทึ่ง ทุกคนต่างชื่นชมในความสามารถของกันและกัน และไนท์รู้แล้วว่าไม่ว่าเขาจะเป็นอย่างไร เขาก็มีความสำคัญในสายตาของเพื่อนๆเขาภูมิใจในความแตกต่างของตัวเองมากขึ้น ไนท์และเพื่อนๆได้เรียนรู้ว่าไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร เพื่อจะได้รับความรักและมิตรภาพ พวกเขาสัญญาว่าจะช่วยกันสนับสนุนความแตกต่างของกันและกันในทุกๆวัน หลังจากนั้นพวกเขาได้เปิดคลาสสอนเพื่อนใหม่ๆที่มาจากทั่วป่า เพื่อให้ทุกคนสามารถแสดงความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่ และไนท์ได้เป็นครูที่ดี จากนั้นการแสดงของไนท์กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วป่า และเขาได้ช่วยให้เพื่อนๆ รู้จักกับความแตกต่างเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาเป็นตัวของตัวเอง ไนท์รู้สึกมีความสุขมากขึ้นเมื่อเห็นเพื่อนๆทุกคนยิ้ม และได้ทดลองทำในสิ่งที่พวกเขารัก เขาได้เรียนรู้แล้วว่าความแตกต่างทำให้ชีวิตมีสีสันและน่าตื่นเต้น และจากวันนั้นไนท์ก็กลายเป็นกระต่ายที่มีชื่อเสียงในป่า มีเพื่อนๆมากมายที่รักเขา และเขารู้ว่าไม่ว่าเขาจะเป็นใคร เขาก็จะเป็นตัวของตัวเองเสมอ และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ ความแตกต่างทำให้เราเป็นตัวของตัวเอง